สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ แม่ก็ทานอาหารกลางวันนะที่
ไม่ได้เข้าใจหรอก
โอ้เหรอที่ห้องอาหารของโรงแรมมาราเกสนะคะ ห้องนี้ก็จะตกแต่งสไตล์โมร็อกโกนะ ดูเพดานนะคะ จะเป็นกระเบื้องเขียนมือค่ะ สวยมากเลย ห้องอาหารนะคะก็มีชื่อว่าอัลฮัมราแปลว่าสีแดงค่ะ เป็นภาษาอาหรับิก ซึ่งคำว่าอัลฮัมรานะก็เหมือนกับคำว่ามาราเกส คือแปลว่าสีแดงเหมือนกัน ที่นี่ตึกอาคารก็จะสีออกนี่นะ ออก ส้มแดงประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้นะคะ พี่ๆที่มาราเกสบอกว่าจะเป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีอะไรบ้าง และหน้าตาเป็นยังไง
บ๊ายบาย
ระหว่างที่รออาหารแม่ก็จะพาน้องๆไปเดินเล่นในโรงแรมกันนะคะ แม่กับเฌอแตมก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย เพราะว่าเดินไปตรงไหนก็สวยน่าถ่ายรูปค่ะ ดูเฌอแตมสิแฮปปี้มากเลย ที่มาราเกชนะคะ เขาจะแบ่งตึกที่พักเป็นสามตึกค่ะ ตึกแรกก็คือตึกอูฐ จะอยู่ห่างจากชายหาดมากที่สุด เปรียบเสมือนการเดินทางค่ะ ตึกที่สองก็คือตึกเต็นท์ อันนี้จะขยับใกล้หาดเข้ามานิดนึง เปรียบเสมือนการแวะพักค่ะ ส่วนตึกที่สามเป็นตึกต้นปาล์ม เปรียบได้กับโอเอซิสในทะเลทรายค่ะ ก็คือดินแดนที่อุดมสมบูรณ์นะ ตึกนี้จะอยู่ใกล้ทะเลมากที่สุด แม่พักที่ตึกนี้ค่ะ กลับมาที่ห้องอาหารของเราแล้วค่ะ อาหารของแม่ใกล้จะมาแล้วนะ จานแรกค่ะ เป็นพิซซ่าหน้ามะเขือเทศสด ตามด้วยเพเน่ผัดซอสมะเขือเทศ ส่วนจานสวยๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเป็นอะไร จานนี้เป็นอกไก่ตุ๋นเครื่องเทศสไตล์โมร็อกแคนค่ะ ต่อไปก็เป็นแซลมอนหมักเครื่องเทศย่างกับผักขมตุ๋น แล้วก็เนื้อแกะตุ๋นเครื่องเทศสไตล์โมร็อกแคน แล้วนี่ก็เป็นข้าวนะคะ เขาเรียกกันว่าข้าวคูสคูสค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยจานนี้ค่ะ อกไก่ตุ๋นเสิร์ฟพร้อมข้าวริซอตโต้ มาถึงเครื่องดื่มกันค่ะ แก้วสวยมากเลย แก้วแรกเป็นน้ำผลไม้ของเฌอแตมค่ะ ส่วนแก้วที่สองกับสามเนี่ย เป็นเครื่องดื่มค็อกเทลของพ่อกับแม่ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แม่มาทานอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะ อร่อยดีค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยแล้วนะแล้วดูข้าว
อุ้ยอิโน
ข้าวจะเป็นเม็ดเล็กๆ เล็กๆ แล้วก็มีเครื่องเคียงมาคือแอปริคอตนะคะ แล้วก็บางจานก็จะเป็นเครื่องเคียงเป็นอัลมอนด์ รสชาติอร่อย อันนี้คือปลาแซลมอนค่ะ ที่เมื่อกี้ครอบฝามาสวยๆเนี่ยนะ อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวแม่ทานต่อกันนะ
อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะ แม่ชอบจานที่เป็นแซลมอนมากที่สุดเลยนะ แล้วอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยจะต้องทานตอนร้อนๆค่ะ ตุนออกมาร้อนๆแล้วเขาก็จะครอบฝามาเสิร์ฟเราตอนอุ่นๆเลยค่ะ มาถึงคิวขนมหวานแล้วค่ะ อลังการงานสร้างมากๆ แม่นะกระเพาะก็อิ่มแล้วนะ แต่พอเห็นขนมก็อดใจไม่ไหวค่ะ มีทั้งขนมไทย เบเกอรี่ แล้วก็ยังมีขนมที่เป็นสไตล์อาหารว่างด้วยนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับชาร้อนค่ะ เอาไว้ทานแก้เลี่ยนเวลาทานขนมหวาน ถูกใจแม่สุดๆเลย เสร็จจากอาหารคาวแล้วนะคะ เรามาต่อที่อาหารหวานกัน ก็จะมีของว่าง ดูสิ อาหารหวาน ขนมหวาน พร้อมด้วยน้ำชาค่ะ นี่ คุณแม่เห็นอันนี้แล้วแบบว่าตาโตมากเลยอ่ะ ถูกใจแม่กับแตมมากขนม มีขนมหวานจานใหญ่นี้ด้วยนะ แต่ว่าเฌอแตมแกะ แกะกลมๆตรงนี้ทานไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่จัดการเลยนะ หอมดีค่ะ แม่เติมน้ำผึ้งกับมะนาวอย่างละนิดเนาะ
บักกะรู้ ไม่ได้เหรอ
อร่อย
ไม่ได้เหรอ
แม่ทานเลยนะ แม่จะทานอันนี้
บักกะโลโน
อืม
บักกะโลนี
แค่ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ
ถ้าบอกว่า
เดี๋ยวเสร็จอันนี้นะ แม่ว่าแม่จะทานอันนี้
เด็กบักกะ เฮ้ย
ตามด้วยอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นชีสเค้กนะ และนี่เฌอแตมน่าจะชอบอันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงขนม
ใช่ มื้อนี้แม่กับเฌอแตมแฮปปี้ยิ้มกว้างกันเลยค่ะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมสุดเจ๋งของแม่กับเฌอแตมที่มาราเกชต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ